ซาลาเปาเป็นอาหารจีนชนิดหนึ่งทำจากแป้งสาลีและยีสต์ และนำมาผ่านกระบวนการนึ่ง ซาลาเปาจะมีไส้อยู่ภายใน โดยอาจจะเป็นเนื้อหรือผัก ชาวจีนทางภาคเหนือนิยมเรียกแป้งมีไส้แบบนี้ว่าเปาจื่อหรือซาลาเปา ไส้ของซาลาเปาที่นิยมนำมารับประทานได้แก่ ซาลาเปาไส้หมูสับ และซาลาเปาไส้ครีม ซาลาเปาไส้หมูสับ เป็นไส้ที่มีส่วนผสมของหอม กระเทียมและพริกไทย ถือเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน แต่มีประโยชน์หลายอย่าง เช่น กระเทียมช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ ซาลาเปาเป็นอาหารมงคลอีกอย่างหนึ่งของคนจีนที่มักนำมาไหว้เจ้าในวันสารทจีน คำว่าเปา ภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าห่อ ความหมายของซาลาเปาจึงหมายถึงการห่อโชคลาภ การห่อเงิน ห่อทองมาให้ลูกหลาน จากการจัดการศึกษาอาชีพในปัจจุบันมีความสำคัญ เพราะเป็นการพัฒนาประชากรของประเทศให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการประกอบอาชีพ แก้ไขปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความเข้มแข็งในชุมชน ตลอดจนมุ่งพัฒนาคนไทยให้ได้รับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน ประชาชนมีรายได้มีงานทำอย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนครนายก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครนายก จึงได้นำนโยบาย ยุทธศาสตร์ และความจำเป็นดังกล่าวลงสู่การปฏิบัติ โดยได้สำรวจความต้องการของประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย จึงเป็นที่มาของโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น วิชาการทำซาลาเปาไส้หมูสับของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนครนายก เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมาย ในการสร้างอาชีพและรายได้เสริมให้กับตนเอง ครอบครัว อีกทั้งส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อคณิษฐาอินนวล ปกติมีอาชีพรับทำเสื้อผ้าอยู่กับบ้านค่ะ ได้ทีนี้อยากได้อาชีพเสริมได้ยินข่าวจากสกร.ตำบลนครนายกว่าจะมีโครงการฝึกวิชาชีพก็เลยเสนอไปว่าอยากทำซาลาเปา ทางสกร.ก็จัดให้ค่ะ ไปเรียนหาประสบการณ์กับทักษะเพื่อมาทำกับเพื่อนเข้า กลุ่มกันแล้วก็ลองทำดูค่ะประสบความสำเร็จก็เลย ทำเป็นอาชีพเสริม มีออเดอร์ก็จะสั่งเข้ามาเพื่อไปเป็นจัดเบรกระหว่างการประชุมเป็นของฝากหรือว่าจะเอาไปทำบุญเลี้ยงพระค่ะ ต้องขอขอบคุณสกรนะคะ ที่ให้โอกาสอันดีงามนี้มาเป็น อาชีพเสริม ซาลาเปาของเรา พิเศษตรงแป้งเหนียวนุ่ม แล้วก็ไส้เยอะ รสชาติเข้มข้นไม่หวานจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะคะ แล้วก็ ช่องทางติดต่อ ผ่าน Facebook กับทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทร 0805639416 ค่ะ
ปัจจุบันคุณขนิษฐาอินนวลผู้เรียนในหลักสูตรวิชาการทำซาลาเปาไส้หมูสับได้นำความรู้และทักษะที่ได้เรียนมาทดลองทำ ฝึกฝน และปรับปรุงรสชาติ นอกจากนี้คุณขนิษฐาอินนวลได้นำความรู้และทักษะการทำซาลาเปาไปเผยแพร่ มีการรวมกลุ่มทำซาลาเปาในชุมชนขึ้นอีกด้วย มีการสร้างแบรนด์สินค้าที่ชื่อว่าอ่องแอ๊วซาลาเปา ซึ่งเข้าถึงผู้บริโภคได้หลายช่องทาง เช่น การสั่งซื้อผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ สั่งซื้อผ่านเบอร์มือถือ และมารับสินค้าที่บ้าน จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซาลาเปาไส้หมูสับจนถึงปัจจุบัน ประชาชนสามารถทำขายมีรายได้เสริม เกิดการพัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้เกิดความมั่นคงแก่ชีวิตและครอบครัวต่อไป สกร.ระดับตำบลนครนายก สกร.ระดับอำเภอเมืองนครนายก ขอจบการนำเสนอ Best Practice ผลิตภัณฑ์ซาลาเปาไส้หมูสับแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่นอนสำหรับสัตว์เลี้ยง หรือผลิตภัณฑ์ที่นอนแมว ซึ่งเป็นแนวคิดในการนำเศษผ้าที่ทิ้งแล้ว มาเพิ่มมูลค่าในรูปแบบผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ที่นอนแมวจากเศษผ้า เดิมทีที่มาของผลิตภัณฑ์นี้ เป็นการต่อยอดพัฒนามาจากการทำพรมเช็ดเท้าอเนกประสงค์ ที่คนในชุมชนของอำเภอบ้านนา ได้มีการรวมกลุ่มกันทั่วไป ต่อมาได้คิดพัฒนามาเป็นที่นอนสำหรับสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะที่นอนแมว ซึ่งคนส่วนใหญ่ในชุมชนตำบลบ้านพริก จะทำการผลิตพรมเช็ดเท้า เพื่อจำหน่ายเป็นประจำอยู่แล้ว และเมื่อปีพุทธศักราช 2565 ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้กิจการของการทำพรมเช็ดเท้า และในส่วนที่เกี่ยวข้องต้องหยุดการดำเนินกิจการลงไป จากสถานการณ์ดังกล่าว จึงทำให้เกิดแนวคิดที่จะเพิ่มมูลค่าของเศษผ้า จากที่เดิมเคยทำเป็นเพียงผลิตภัณฑ์พรมเช็ดเท้าอเนกประสงค์อย่างเดียว และเหตุบังเอิญที่ได้เห็นแมวกำลังนอนบนพรมเช็ดเท้าที่วางอยู่บนพื้น จึงเกิดแนวคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้แมวได้นอนอย่างสบาย จากนั้นจึงได้คิดค้นรูปแบบและฝึกการทำผลิตภัณฑ์ที่นอนแมวขึ้น และมีการจัดกลุ่มสนใจในรูปแบบกลุ่มฝึกอาชีพระยะสั้นขึ้นในชุมชน จนเป็นที่นิยมของกลุ่มเป้าหมายสำหรับผู้รักสัตว์เลี้ยงทั่วไป ซึ่งปัจจุบันมีผู้นำไปเป็นที่สำหรับให้สุนัขได้นอนอีกด้วย สถานที่ในการผลิตตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โดยมีนางสาวอนันต์เข็มกลัด เป็นภูมิปัญญา และเป็นเจ้าของกิจการผลิตภัณฑ์ โดยผลิตภัณฑ์ที่นอนแมวนั้น มีรูปแบบให้เลือกได้แก่ ทรงกลม ทรงเหลี่ยม มีทั้งแบบธรรมดา และแบบมีโครง ซึ่งราคาในการจำหน่ายก็แตกต่างกันไป สำหรับขั้นตอนการทำนั้น ดูแล้วไม่สลับซับซ้อนอันใดเลย เพียงแต่ต้องเป็นคนช่างคิด หรือเป็นคนที่มีพื้นความรู้ของการถักโครเชต์มาก่อนจะดีมาก เพราะวัสดุที่ใช้ในการทำนั้น จะประกอบด้วยเศษผ้าที่เป็นห่วงหรือวง ซึ่งได้มาจากส่วนของถุงเท้า ที่ได้มาจากโรงงาน นำมาคัดเลือกสีต่างๆ เตรียมไว้สำหรับถัก โดยจะใช้ไม้ถักโครเชต์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยเฉพาะ ทำสลับสี มีแบบลวดลาย ได้แก่ลายกังหันลม ลายใบพัด และลายดอกไม้ ในการผลิตจะทำตามลูกค้าสั่ง และการจำหน่ายตามออนไลน์ ช่องทางเพจ Facebook กลุ่มอนุรักษ์บ้านสมุนไพร ตำบลบ้านพริก คลินิกร้านสัตว์เลี้ยงในชุมชน หรือผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพริก แนวคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปนั้น จะดำเนินการพัฒนาลวดลาย อาจจะเป็นรูปแบบสัตว์เลี้ยงน่ารัก หรือทำเป็นคอนโดแมว ต่อไปในอนาคต
ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีสักกระบือ อำเภอองครักษ์ ขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ของดีประจำตำบล น้ำพริกเผาสามรสพร้อมบรรจุภัณฑ์เพื่อการค้า น้ำพริกเผาก็คือน้ำพริกชนิดหนึ่งที่มีสีแดงคล้ำ เนื้อเนียนละเอียด รสชาติออกหวานนำ เค็ม เผ็ด เปรี้ยวอยู่ในตัว ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะประกอบด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกขี้หนูเม็ดเล็ก หอมแดง กระเทียมไทย กะปิ กุ้งแห้ง นำมาผัดในน้ำมันให้กรอบทีละอย่างแล้วนำมาโขลก ปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ให้ได้รสชาติตามที่ต้องการ ก็จะได้น้ำพริกเผาที่มีน้ำมันสีแดงเยิ้มสำหรับทำต้มยำ ข้าวผัด หรือเมนูต่างๆ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีสักกระบือ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำน้ำพริกเผาสามรสพร้อมบรรจุภัณฑ์เพื่อการค้า ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลศรีสักกระบือ โดยมีนางดุษฎีอังทอง เป็นวิทยากรให้ความรู้ ส่วนผสมในการทำน้ำพริกเผามีดังนี้ พริกแห้ง เม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ หอมแดง กระเทียมจีน ใบมะกรูด น้ำปลา เกลือ ปลาย่าง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำมัน วิธีการทำ นำพริกแห้งเล็กและใหญ่ กระเทียมจีน หอมแดง มาคั่วในกระทะทีละอย่างด้วยไฟอ่อนให้แห้งเกรียม และมีกลิ่นหอม นำปลาย่างที่เตรียมไว้มาโขลกให้ละเอียด เมื่อตำปลาย่างละเอียดแล้ว ให้ใส่เกลือ กระเทียมจีน หอมแดง และปลาย่างป่น โขลกให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริก ผัดในน้ำมันด้วยไฟอ่อน เติมรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียก เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายเข้ากัน พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้ว ให้เติมน้ำปลา เกลือ และคนให้เข้ากัน คอยผัดให้พริกเผาสัมผัสกับก้นกระทะเรื่อยๆ เพื่อให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น พอน้ำพริกเผาเริ่มงวดแล้ว และข้นขึ้น ให้ใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมพริกเผา เพื่อให้น้ำพริกเผาไม่แห้ง และเก็บได้นานขึ้น พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ตักขึ้น เก็บใส่ขวดโหลแก้วหรือบรรจุภัณฑ์ จากการเปิดกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำน้ำพริกเผาสามรสพร้อมบรรจุภัณฑ์เพื่อการค้า ทำให้ชาวบ้านนำทักษะความรู้ที่ได้มาประกอบอาชีพ ทั้งเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวและชุมชนอีกด้วย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีสักกระบือ อำเภอองครักษ์ ขอจบการนำเสนอ Best Practice ไตรมาสที่ 1 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ขอบคุณค่ะ